สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นมหามงคลบารมี 99 ครับ หรือเสือสองหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ พร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาพื้นเขียวลงยาขอบแดงนะครับ ด้านนี้ก็จะตอกงองูนะครับ ตอกพิเศษนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นเนื้อเงินนะครับ มาดูรายการต่อไปกันนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาจีวรลงยาขอบ ส้มนะครับ นี่ครับอัลปาก้าซาติน นี่เป็นชุดพิเศษนะครับเนี่ยตอกพิเศษทุกเหรียญครับเนี่ย ตอกพิเศษนะเนี่ย มาดูอีกเหรียญกันนะครับ นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เสือคาบดาบสองนะครับ นี่นะครับ เนื้อกระไหลทอง ชมอีกเหรียญกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ลงยาพื้น แดง ลงยาขอบน้ำเงินนะครับ นี่ครับเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับเนื้อกระไหลเงิน เลขโค้ด1266หมายเลขโค้ดสวยนะครับ ดูอีกเหรียญกันนะครับ อันนี้จะเป็นลงยาพื้นสองสีนะครับ ขอบเขียวนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ อัลปาก้าซาติน รุ่นมงคล มหามงคลบารมี 99 นะครับ มาดูอีกหนึ่งมาชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มันจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินสวย ลงยาจีวรลงยาพื้นม่วง ลงยาขอบเขียวนะครับ เนื้อเงินนะครับ ครับผมก็มีให้รับชมกันทั้งหมด 6 รายการนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ